พระธรรมเทศนาแผ่นที่ห้าสิบ ลำดับที่เจ็ด โดยหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีชื่อเรื่องว่า ภิกษุณียังมีอยู่หรือไม่
ลานมั่นปฐมวัน เรื่องถวายกุฏิ ก็เอาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ เมื่อวานในหลวงพ่อเองไปดู กุฏิก็ยังยังไม่ได้ติดหน้าต่างอยู่ <laughs> แต่ว่าคิดว่าจะติดวันนี้ ถ้าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยพระท่านบอกว่าทัน สบายสบายที่ยี่สิบเอ็ดตอนเช้าอย่างนี้นะ ฉันจังหันเสร็จแล้วค่อยไปถวาย วันที่ยี่สิบนี่จะจะเร็วไปสักหน่อย เมื่อเช้าเมื่อวานนะครับ พวก ผู้เฒ่าไป ให้ไปทำทางเดินจงกรม พอสร้างกุฏิขึ้นมาแล้วหลวงพ่อให้ทำทางเดินจงกรมพร้อม แต่ว่ากู้บาในสิกยันมอทนันนะทางเดินจงกรมดีปัญญา วันที่ยี่สิบเอ็ดคงจะมาตอนเช้าจังหัน อย่างเนี้ยจากนั้นก็ ไปกล่าวคำถวายเสนาสนะ พวกครูบาให้เบิ่งนะเบิ่งตำล่าไว้ กล่าวคำถวายเสนาสนะ กล่าวจังใด เสนาสนะเป็นของสาธารณะ พระสงฆ์สามเณรมาในทิศทั้งสี่ ไม่จำเพาะเจาะจง องค์ไหนมาจะมาภาวนาก็ได้ จะมาปฏิบัติก็ได้จะมาภาวนาก็ได้ไม่จำเพาะเจาะจง พระสงฆ์มาในทิศทั้งสี่ เป็นเสนาสนะสงฆ์ ถวายในนามของสงฆ์ หลวงพ่อว่า ดีเด้ถวายเสนาสนะ กันครูบาอาจารย์ องค์ใดขึ้นไปเพิ่นก็ต้องภาวนาของเพิ่นน่ะ มาในทิศทั้งสี่ต่างองค์ต่างภาวนา ก็มีน้อยองค์มากแต่มาทะเลทะลาแบบ บวชก็มาบ่มีจุดหมายปลายทางนะบ่มีจุดหมายปลายทางเอออันนั้นก็มีอยู่ เฮาก็บ่ว่าที่ดีทุกองค์แต่โดยมากแล้วก็ต้อง มาอยู่จังวัดป่า ก็ต้องเป็นผู้เป็นนักปฏิบัตินะนักภาวนานะ สนใจในเรื่องภาวนา ท่านเมื่อภาวนาจะจะมาอยู่ในอยู่ในป่าดงพงไพ่ แล้วก็เมื่อภาวนาแล้วก็นั่น อย่างหน่อยก็ต้องได้รับความสงบทั้งจิตใจ ภาวนาอย่างมากกว่านั้นก็จิตใจสงบ เป็นพื้นฐานเป็นอัปปนาสมาธิ อันมากกว่านั้นขึ้นไปก็เป็นพระอริยบุคคล ในเสนาสนะที่เฮาได้สร้างไว้ สร้างให้เพิ่นภาวนา หลวงพ่อว่าโอ้ถ้าเพิ่นในภาวนาเพิ่นได้เป็นพระอรหันต์กับในกุฏิของเฮาเนี่ย บุญกุศลมหาศาลน่ะ เพราะเหตุใดเพราะว่าเพิ่นได้ ภาวนาได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล ในเสนาสนะที่เฮาสร้างเฮาก็เป็นบุญเป็นกุศลไปนำมากมาย อย่างหลวงตามหาบัวนะเพิ่นว่าเพิ่นได้สำเร็จ อยู่วัดดอยธรรมเจดีย์กุฏิหลังน้อยๆอยู่ก้อนกี่หิน เพิ่นยังรำลึกถึงบุญคุณกุฏิหลังนี้ตลอดเพิ่นว่า หลวงตาเพิ่นว่า ไปป่าใดเพิ่นไปเบิ่งไปเบิ่งหม่องที่เพิ่น ภาวนาแต่เพิ่นได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลในกุฏิหลังนั้น ว่าการสร้างเสนาสนะถวายสงฆ์ แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศล มากทีเดียว คือการขับเข้าสร้างโรงแรมไปกันผู้ใดมาพักเขาก็เก็บค่าโรงแรมค่าพัก อันนี้คือกัน เวลาครูบาอาจารย์องค์ใดญาติโยมผู้ใดมาพัก เฮาก็เก็บบุญเก็บกุศลได้บุญได้กุศลนะเพิ่นเพิ่นมานั่ง ไหว้พระสวดมนต์ แผ่เมตตาภาวนาอยู่ในกุฏิของเฮา เออวันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า หลวงพ่อมองไปข้างหน้าเห็นญาติโยม พวกเราก็คงจะแปลกใจ ทำไม เป็นชีก็ไม่ใช่ ทำไมชุดใส่ชุด เหมือนกับสีชุดพระ แต่เป็นผู้หญิง เพราะในเมืองไทยของเราไม่ค่อยมี มีพวก ศาสนามหายาน พวกที่กายมหายาน แต่ภิกษุณีเถรวาทเนี่ย ยังไม่ยอมรับกัน เถรวาทอย่างพวกเราเนี่ย ลังกาพม่าลาวไทย เขมร เถรวาท ทางประเทศจีนญี่ปุ่น เกาหลีไต้หวันทิเบต ไปทางโน้นนะว่าเป็นฝ่ายมหายานที่นุ่งกางเกง แต่เป็นพุทธศาสนาเหมือนกันนะ แต่ว่า แนวความคิดหลวงพ่อว่า อาจจะแปลกแตกต่างกันก็คือ ไปทางโน้นมันหนาว มาข้างล่างเนี่ย มันไม่หนาว แต่ประเทศอินเดียเป็นประเทศต้นศาสนา เป็นประเทศต้นพุทธศาสนาคือประเทศอินเดีย แต่ในถ้าว่าพระสงฆ์ประกาศพระศาสนามาทาง ศรีลังกาพม่า แถบนี้แหละ นี่แต่ก่อนมีอินโดอินโดด้วยมาเลด้วย แต่ทีนี้ศาสนาอิสลาม เข้ามาพุทธศาสนาเลย หลีกไปทางอื่น แต่ก่อนก็เนี่ยโบโลพุทโธนี่แหละ โบโลพุทโธเนี่ยเป็น โบสถ์ของพระพุทธศาสนาพระพุทธรูปเต็มไปหมดอินโดนีเซียเป็น เป็นประเทศที่พระพุทธศาสนา เข้าไป ก่อน โบโลพุทโธเห็นแล้วโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะ แต่ทีนี้ จากนั้นก็หมดไปหมดจากอินโดนีเซียเพราะว่าเกี่ยวกับศาสนา แต่นี้ก็ พุทธศาสนาก็เลยมาทางศรีลังกาพม่าไทย แต่จะหนักแน่นมาทางพม่ากับไทย ที่เป็นที่หนักๆที่ยังหนักแน่นอยู่ แต่ทางนู้นก็ประกาศพระศาสนาไปทางทิเบตทีนี้ ทางทิเบตทาง จีน ญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวัน ส่วนปากีสถานปากีสถาน นี่ก็ อิสลามเข้าไป อย่างที่ อะไรที่ เขายิงพระพุทธรูปใหญ่อันนั้นก็ อันนั้นก็พระพุทธศาสนาก็เจริญอยู่แถวนี้แต่ ศาสนาอิสลามเข้าไปพุทธศาสนาก็เลยลดถอยไปทางอื่น แต่นี้ มาพูดเกี่ยวกับการแต่งกายไม่เหมือนกัน การแต่งกายในฝ่ายพระ เถรวาทเนี่ยมันก็ใส่ชุดอย่างจีวรอย่างหลวงพ่อเนี่ยนะคล้องคล้องผ้าแล้วพันพันแล้วก็บิดเข้าไป แต่ทีนี้ไปทางเหนือไปทางประเทศ ขึ้นไปทาง ทิเบตทางจีน ญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวัน เวียดนามเป็นบางส่วนเวียดนาม ก็มาทางนู้นประเทศ ได้ไปประกาศพระศาสนากับพระพุทธศาสนาเหมือนกัน พุทธังธรรมังสังฆังเหมือนกัน แต่ว่าการสอนก็จะแปลกแตกต่างกัน การแต่งชุดก็ แตกต่างกันเพราะใส่ชุดกางเกงอย่างพวกเราเห็นพระจีนเนี่ย เนี่ยก็ทำไมพระพุทธศาสนาจึงไม่เหมือนกัน ก็คือพอไปทางโน้น ทางโน้นไปทางโน้นคงมันหนาวอย่างที่ว่านั่นน่ะ หนาวแล้วก็ คงจะเปลี่ยนบาลีเปลี่ยนบาลีใหม่ อย่างปฏิสังขายโยหรือว่าอัจฉมยาอปจเวกขิตวายังจีรังปริภูตังตังยวะเดวาสีตสะอุณสะ ให้ข้าบอกความแปลและความหมายในบาลีบอกว่าการคลองผ้าเนี่ยนุ่งห่มผ้าเนี่ย เพื่อกันร้อนกันหนาวกันเหลือบกันยุงกันอาย คือการคล้องผ้าแต่ให้เป็นที่เรียบร้อย แต่ทางโน้นมันหนาวแต่นี่ก็เลย เปลี่ยนเป็นบาลีใหม่ ในพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าก็คือกันร้อนกันหนาวนะ ถ้าห่มอย่างพระทางมาทางภาคใต้เนี่ยมันกันหนาวไม่ได้นะมันจีวรผืนใหญ่มันลุ่มล่ามนะ แล้วเขาก็เลยคงจะทำให้เป็นกางเกงขึ้นมาหลวงพ่อว่านะอันนี้หลวงพ่อ ไม่ได้เห็นตำราที่ไหนหรอกแต่ว่าใส่ชุดต่างกันน่ะ เพราะนั้นก็เลยมีชุดต่างกัน แต่พระบาลี ในการศึกษาต่างกันไหม ก็ต่างกันอีกเหมือนกัน คือทาง ทางด็อกเตอร์ญี่ปุ่นนะ เขาบอกว่าเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่าพุทธศาสนาทาง มหายานกับทางเถรวาทเนี่ยอันไหนหนักแน่นกว่ากัน เขาบอกว่าทางเถรวาทเนี่ยรู้สึกว่า จะสืบเนื่องมากกว่า ทางมหายานเนี่ย เขาว่านับถือตามครูบาอาจารย์สมมติว่าในยุคนี้สมัยนี้ อย่างหลวงตามหาบัวนี่ดัง เป็นที่ยอมรับ แต่ในหลวงตามหาบัว ท่านจะพูดอันนั้นผิดนะอันนั้นไม่ถูกนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ยึดตาม ในยุคนั้น พอยุคใหม่ขึ้นมาอีกครูบาอาจารย์ดังขึ้นมาอีก ก็เอาตามองค์นั้น ตามแนวความคิดเห็นองค์นั้น แต่ทางเถรวาทเนี่ยใหม่ ตั้งเถรวาทเนี่ยองค์ไหนจะดังก็ดังไป แต่พระไตรปิฎกเนี่ยต้องยึดเป็นหลักไว้อยู่ องค์ไหนจะดังก็ดังไป แต่พระไตรปิฎกเนี่ยยังเป็นพื้นฐานยึดไว้อยู่ คือต้องศึกษาตามพระไตรปิฎก ถ้าท่านจะดังท่านจะเด่นท่านก็ดังไป แต่พระไตรปิฎกเนี่ยยังคงคงไว้ตามเดิม เพราะนั้นทางด็อกเตอร์ญี่ปุ่นเขาบอกว่าพุทธศาสนาทาง เถรวาทเนี่ยรู้สึกว่า จะหนักแน่นกว่า ทางฝ่ายมหายาน มหายานเนี่ยไปไปตามกระแสพูดง่ายๆแต่ว่าฝ่ายเถรวาทของเราเนี่ย ยึดในพระไตรปิฎกเป็นหลัก พระสูตรพระวินัย พระ อภิธรรม อันนี้ก็คือเกี่ยวกับกฎระเบียบแต่ทีนี้ ทำไมพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าว่าภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาอันนี้คือพุทธบริษัทสี่ของเรา ภิกษุณีเกิดมาก็คือพระพุทธเจ้าให้นางโคตมีพระแม่เลี้ยงบวชเป็นท่านแรก บวชเป็นภิกษุณีจากนั้นก่อนภิกษุณีก็บวชกันมาเรื่อยๆ ภิกษุณีมีศีลสามร้อยนะสามร้อยกว่า แต่พระภิกษุมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด คำว่าศีลมากศีลน้อยเนี่ย ทำไมจึงมีศีลมากเป็นผู้หญิงทำไมศีลมากผู้ชายทำไมทำไมศีลน้อย สมณเณรนี่ศีลสิบสมณเณรลีก็ศีลสิบ สิกขมานา สิกขมานาเนี่ย หลวงพ่อไม่มั่นใจว่ามีศีลเท่าไหร่ แต่พระภิกษุณีมีอยู่สาม แต่ภิกษุนี่มีอยู่สองภิกษุนี่มีอยู่ภิกษุกับสมณเณร ภิกษุนี่ก็คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด สมณเณรก็คือศีลสิบอันนี้พวกเราเห็น แต่ภิกษุณีเนี่ยมีอยู่ศีลสามร้อยกว่าแล้วก็สิกขมานาแล้วก็มีสมณเณรอีก แต่นี้พอบวชเข้ามาแล้วตอนนี้ก็ ภิกษุสมณเณรเออก็ไม่ว่ากันพวกเราเห็นแต่ ภิกษุณีเนี่ยทำไมมีศีลมาก เพราะศีลมาก ภิกษุณีถ้าทำผิดนะพระพุทธเจ้าก็บัญญัติ บัญญัติศีล พอทำผิดมาบัญญัติศีลพอทำผิดมาบัญญัติศีล คำว่าศีลมากก็ไม่ใช่อื่นไกลนะคือคือคนที่ดื้อนั่นน่ะ เออมันดื้อด้านพระพุทธเจ้าก็บัญญัติศีลห้ามไม่ให้ทำ เออพอมันทำผิดก็มาห้ามไม่ให้ทำ ถ้าเราสรุปแบบง่ายๆก็ว่า ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยดื้อกว่าผู้ชายหลวงพ่อว่านะ เออถ้าเราไปอ่านในพระไตรปิฎกเราจะรู้ได้ว่าโอ้โหไม่ใช่ธรรมดา เออพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีล ครอบงำฝ่ายผู้หญิงนี่มากกว่าทั้งที่ไม่น่าจะมากแต่ศีลนี่ก็คืออะไรคือกฎระเบียบ ศีลสามร้อย ของภิกษุณี แต่นี้สมณเณรทีนี้ สมณเณรสมณเณรลีเนี่ยสมณเณรเนี่ยคือศีลสิบเหมือนกับพระ ถ้าว่าสมณเณร บวชเป็นสมณเณรแล้วก็ พออายุครบ พอครบยี่สิบ บวชเป็นสิกขมานา สิกขมานาในคล้ายๆว่าเตรียมพร้อม ที่จะบวชเป็นพระภิกษุณี ถ้าบวชเป็นสิกขมานาเนี่ยสองปีหรือสี่ปีหลวงพ่อก็จำไม่ชัดตัวนี้ บวชเป็นสิกขมานาอีกสองปี ไม่ผิดศีลไม่ล่วงละเมิดศีลมีหิริโอตตัปปะ อยู่ในศีลของสิกขมานา ภิกษุณีก็เห็นว่าเออสิกขมานาคนนี้ เป็นผู้มีหิริโอตตัปปะเป็นผู้สำรวมในศีลดี ก็ยก เสนอขึ้นมาฝ่ายภิกษุณีภิกษุณีก็บวช พอบวชเสร็จแล้วก็เสนอมาฝ่ายพระอีก พระสงฆ์ก็ต้องมาบวช มาบวชร่วมกับภิกษุณีอีก คือภิกษุภิกษุณีจะบวชสงฆ์สองฝ่ายนะ แต่ภิกษุสงฆ์เนี่ยบวชสงฆ์ฝ่ายเดียวแต่ภิกษุณีเนี่ยบวชสงฆ์สองฝ่าย บวชทั้งฝ่ายทั้งฝ่ายภิกษุณีด้วยทั้งฝ่ายพระด้วย อันนี้ก็คือกฎระเบียบ ของการบวชทางฝ่ายภิกษุณี สิกขมานาเนี่ย พอบวชเข้ามาแล้วไม่อยู่ในกฎระเบียบทีนี้ ล่วงละเมิดศีล แม้แต่ข้อเดียวนะแปลว่าให้ไม่ให้บวช แปลว่าตกไปเลยต้องตั้งต้นใหม่อีก แปลว่าล่วงละเมิดศีล เหมือนภิกษุณีนะไม่ใช่ธรรมดานะ แต่ทีนี้ต่อมาทีนี้ พอต่อมาเนี่ย เมื่อพระพุทธเจ้าที่ในตำราเขาบอกพระไตรปิฎกเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานสามร้อยปีสามร้อยกว่าปี ที่พญา อโศก ขึ้นมาในคราวนั้นก็ยังมีภิกษุณีอยู่ ทางฝ่ายเถรวาทเนี่ย พอต่อมาอีกทีนี้ มันเกิดศึกสงครามไม่รู้อะไรต่อมีอะไรอีลุงตุงนางกันทั้งหมดเลย ก็เลยไม่ให้ผู้หญิงบวช เพราะมันไม่ไม่ปลอดภัย ไม่รู้ศาสนาอิสลามและอะไรลักษณะอย่างนั้นล่ะ ก็เลย ผู้หญิงก็เลยไม่ให้บวช ก็เลยภิกษุณีก็เลยหมดโดยปริยาย ไม่มีภิกษุณี มีแต่พระ ภิกษุกับสามเณร ทางฝ่ายเถรวาทนะ แต่ถ้าทางฝ่ายทาง ทางฝ่ายมหายาน เขาก็ยังยึดอย่างเก่าอยู่ ยึดทางฝ่าย ภิกษุณีเขาว่าภิกษุณีของเขาเนี่ยยังไม่สูญเชื้อเขาว่างั้นนะ ก็ยังมีเชื้อเป็นเชื้อเป็นแถวเป็นแนวอยู่ ยังไม่ดับ เขาก็เลย บวชกันทางฝ่าย เถรวาทเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ยอมรับ ทางฝ่าย ภิกษุณี ทางโน้น สิกขามานาและก็สัมมาเนร ทางฝ่าย มหายานที่ว่าพระท่านนุ่งกางเกงเนี่ยท่านก็ว่ากลุ่มของท่านเนี่ยยังไม่สูญเชื้อทางภิกษุณี ทางฝ่ายพระสงฆ์ของเราทางฝ่ายเราเนี่ยทางฝ่ายเถรวาทเนี่ยบอกว่า ศูนย์แล้ว ศูนย์และภิกษุณีสิกขามานา ไม่ควรจะมี ก็เลยบอกว่าภิกษุสัมมาเนรเอาสัมมาเนรเข้ามาแทน แต่ตามไม่จริงภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา อันนี้ก็คือพุทธบริษัทสี่ ต่อมาก็ภิกษุ สัมมาเนรเอาสัมมาเนรเข้ามาแทนภิกษุณีทางฝ่ายเถรวาทนะ ภิกษุสัมมาเนรอุบาสกอุบาสิกา แต่เดี๋ยวนี้ก็สัมมาเนรก็ล่อยหลอลงไปอีกเหมือนกันนะเพราะเหตุว่ามีกฎหมายบังคับ เด็กทุกวันนี้ก็เลยอย่างกรรมฐานของเราเนี่ยหมด ไม่มีสัมมาเนรเลยมีแต่พระ แต่มีแต่ฝ่ายทางวัดบ้านทางฝ่ายปริยัติเนี่ยเขาตั้งโรงเรียนขึ้นมาที่รองรับ พอจบป หก แล้วก็เข้าไปบวชเป็นสัมมาเนร แล้วก็บวชเรียนม หนึ่ง ม สาม ม สอง ม สาม จนถึงครบพระเขาบวช ยังมีสัมมาเนรอยู่ แต่ฝ่ายกรรมฐานนี่ เราไม่ได้รับเรียนมัธยมเหมือนกับเขานะ เราก็เลยไม่มีสัมมเนรมาอยู่ในวัด ถ้าเป็นสัมมเนรก็สัมมเนรแก่แล้วทีนี้ อายุยี่สิบกว่าเรียกว่าเถรแล้วแต่ไม่ใช่เนร ก็เรียกว่าเถรเหมือนกัน นี่แหละความเป็นมาของพุทธศาสนาพวกเราศรัทธาญาติโยมลูกหลานก็คงไม่ไม่เคยได้ยิน ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา เลยทำไมเมืองไทยจึงไม่มี ภิกษุณี สัมมเนรลี หรือสิกขามานา นี่แหละ ความเป็นมาในพระไตรปิฎกนะ อันนี้หลวงพ่อหลวงพ่อเองได้ค้นคว้าได้ศึกษาพระไตรปิฎกหรือว่าอ่านมากพอสมควรอยู่นะ ได้ศึกษาอ่านพอสมควรเรื่องพระไตรปิฎกนะ ศีลภิกษุณีมีมาก เพราะไอ้ ภิกษุณีดื้อว่างั้นแต่ พูดง่ายๆฝ่ายผู้หญิงนี่ดื้อเลย หลวงพ่อ อ่านอ่านให้ฟังเรื่องพระวินัยนะ หลวงพ่อยังนึกขำอยู่ เออคือ แม่บ้านพ่อบ้านเนี่ยบวชไม่มีลูกนะ ไปบวช พอไปบวชทีนี้ ภิกษุณีก็บวช เป็นภิกษุณี ทางฝ่ายพระเนี่ยก็บวชเป็นพระ แต่นี้ ก็ไปฉัน ไปฉันในศาลาศาลารวม ก็คงเป็นศาลารวมกับศรัทธาญาติโยมก็คงมาถวายอาหารน่ะ ทางฝ่ายภิกษุณีก็นั่งอีกกลุ่มนึงทางฝ่ายพระก็นั่งอีกกลุ่มนึงลักษณะอย่างนั้นน่ะ แต่วันนั้นเนี่ยฝ่ายพระภิกษุเนี่ยก็เป็นพ่อบ้านเนี่ยก็บวช บวชก็เคยคงจะจุกจุกจู้จี้เคย ถือว่าเป็นแม่บ้านตัวเองเก่าแก่มั้ง บวชเข้ามาแล้วก็ยังไม่ตัดขาดไปงั้นแหละ อย่างพ่อเนี่ยก็ พอนั่งฉันแล้วก็ภิกษุณีเนี่ยก็เป็นผู้บริการ ถวายน้ำบ้างถวายนั้นบ้างถวายนี่บ้าง หลวงตาเนี่ยก็ ขาดน้ำอ้าวขาดน้ำล้างมืออ้าวขาดนั้นบอกขาดนี้ ภิกษุณีเนี่ยก็คงรำคาญเหมือนกันแต่ พวกคนรำคาญเนี่ย ทีนี้ก็ หลวงตาเนี่ยก็อยากจะได้น้ำน้ำล้างมือ ยังไงก็ไม่รู้ ภิกษุณีเนี่ยก็เอาน้ำมากระเทใส่หัวหลวงตาลงไป เทค่อมใส่หัวหลวงตาแล้วเอาค้อนเคาะก้นกระมังเลยเออ ทำไมพูด ลำลีลำไรนักทำไมลักษณะอย่างนั้นครับ เออ ทีนี้พระพุทธเจ้าโอ้ไม่ได้ภิกษุณี เกินไปแล้วเออบัญญัติ ภิกษุณีใดก็ตาม คุกคามภิกษุ ปรับอาบัติปาจิตตี หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อยังนึกขำอยู่งั้นโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะยุคนั้นสมัยนั้น เออเอาน้ำเอาน้ำรด รดหัวยาพ่อเสร็จแล้วยังเคาะก้นกระบวยอีกว่างั้นเถอะเออซ้ำทับอีกต่อไปอย่าบ่นอย่าว่าอย่าจุกจุกจู้จี้จนเกินไปมันลักษณะนั้น สอบสอบบนสอบว่าเลยภิกษุณีเขาก็เลยรำคาญเลยเอาน้ำหดหัวเลยยังเคาะกลกระมังซ้ำทับอีกคนนึงไป หลวงพ่อฟังเมื่อเลยโอ้ โมเมนธรรมดาพระวินัย มีเหตุก่อนไหนพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติวินัยมันไป เออเม ดูสมณเณรีนะ เออดูแลเรื่องอาหารนะไปฉันที่ไหนนะ เพิ่นมาจากอินโดนีเซีย เอารับพรได้ทีนี้นะ